ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็สิพามาปลูกแบ่งหอมแบ่งเนาะค่ะเนาะ ขยายหอมแบ่งสำหรับแปลงนี้เนาะ มันเก่าแล้วน่ะนะ แบบมันพอขยายแล้ว สำหรับหอมแบ่งแปลงนี้ก็เฮาก็บ่ได้ปลูกใส่กระถางเนาะค่ะเนาะ เฮาจะปลูกใส่แปลงค่ะ เฮาก็เลยสิมาขยายใส่แปลงคือเก่านี่ล่ะค่ะ เฮาบ่ได้ปลูกใส่กระถางเนาะ ค่ะ เฮาก็เลยต้องมาก่นออกซะก่อน เพราะว่ามันโดนแล้วนะ คือมันได้เวลาที่จะขยายแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็มีคอมเมนต์ อันนี้จะเป็นผักแป้นเนาะค่ะเนาะ ผักแป้น หมากผักแป้นมันหล่น ก็สิมีคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นถามว่าแบ่งขายบ่ เพิ่นว่า ก็บ่ได้แบ่งหรอกเนาะค่ะเนาะ คือว่าเฮากำลังแบบ เฮากำลังขยายอยู่เนาะ เฮาปลูกแล้วเฮาก็สิขยายจั่งซี้นะ มันก็บ่ทันได้ว่าหลายอิหยังเนาะ ค่ะ อันนี้ก็ เฮาก็ปลูกใส่แปลงน้อยๆ ไว้ บัดนี้เฮาก็เลยสิมาขยายใส่แปลงใหญ่เนาะค่ะเนาะ สำหรับหอมแบ่ง พูดถึงว่ามันก็ใช้เวลาอยู่เนาะค่ะเนาะ ใช้เวลาอยู่เป็นเดือนพู้นล่ะมั้ง คือการที่จะขยายพันธุ์จั่งซี้นะ ค่ะ บัดนี้เฮาก็สิมาเตรียมแปลง เพราะว่าเฮาสิปลูกหม่องเก่านี่เนาะค่ะเนาะ เฮาสิปลูกตรงนี้เลยเนาะ เฮาก็เลยต้องเตรียมแปลง นี่ค่ะ ค่ะ ถ่ายไปถึงโน่นเลยเด้อ เฮาก็สิเตรียมแปลง แปลงเก่านี่แหละค่ะ เฮาก็สิเอามาปลูกขยายใหม่ มันมีพื้นที่น้อยเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เลยต้องปลูกเฮ็ดแปลงน้อยๆ ไว้ สำหรับหอมแบ่ง ค่ะ อันนี้เฮาก็สิมีขี้งัวเนาะค่ะเนาะ เฮาก็จะใส่ขี้งัว เฮาก็สิเอาขี้งัวมาคลุกเคล้ากับดินซะก่อน อันนี้ก็ฝนตกมื้อวานเนาะค่ะเนาะ ตกมื้อคืนนี่ฝนน่ะ ก็ไคแน่ ฝนพายุฤดูร้อนเนาะค่ะเนาะ พายุฤดูร้อนลงเมื่อคืนนี่ ก็เลยแบบเย็นแหน่ อากาศก็เย็นแหน่จักหน่อย ก็ตกแรงอยู่เดะเมื่อคืนนี่ก็ ดินก็ชุ่ม ชุ่มชื้นขึ้นมาแหน่อยู่ สำหรับพายุฤดูร้อน ฟ้าร้อง ฟ้าร้องฟ้าเหลื่อมว่าซั้นเมื่อคืนนี้ ค่ะ อันนี้เราก็เตรียมแปลงไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ แบบว่าเราเฮ็ดง่ายง่ายเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดยาก ทำง่ายง่าย แล้วเราก็รดน้ำเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เนาะ เราก็จะรดน้ำให้มันชุ่มก่อน รดน้ำให้ดินชุ่มก่อน มื้อนี้ก็สิเป็นตาตกอีกอยู่เดะค่ะฝน ต่อไปนี้ก็สิเป็นยามฝนแล้วเนาะค่ะเนาะ ต่อไปนี้ก็สิฝนตก ค่ะ ค่ะ สำหรับหอมแบ่งเนาะค่ะเนาะ อันวิธีการปลูกบัดนี้เราก็สิมาแบบว่าตัดรากตัดใบเพิ่นออกก่อนเนาะ อันที่ว่าเราปลูกเลย เราก็ปลูกใส่กระถางลองเบิ่งซื่อซื่อเนาะค่ะ ตอนนั้นน่ะ ค่ะ อันนี้คือว่า เพิ่นแก่แล้วเนาะ เพิ่นแก่แล้วเราก็สิมาปลูกใหม่ เราก็เลยต้องตัดรากเพิ่นออก รากเก่ารากอันนี้เพิ่นออก เราตัดรากเพิ่นออกเพื่อที่จะให้เพิ่นแตกรากใหม่เนาะค่ะเนาะ ตัดใบเพิ่นออกก็เพื่อที่จะให้ใบเพิ่นขึ้นมาใหม่หั้นนะ เราก็เลยต้องตัดออก ก็เฮ็ดให้เพิ่นเป็นแบบว่าต้นไผต้นมันจั่งซี้นะค่ะ เพื่อว่าเพิ่นสิได้ออกใหม่ สำหรับหอมแบ่งเนาะค่ะเนาะ การขยายพันธุ์นั่นนะ เราสิเอามาขยายพันธุ์เพิ่นใหม่ เพราะว่าเพิ่นแก่แล้วเนาะ เพิ่นแบบว่าอายุหลายแล้วจั่งซี้นะ แบบเพิ่นพร้อมที่จะขยายพันธุ์ใหม่น่ะเนาะ เราก็เลยต้องได้มาหลก มาปรับแปลงใหม่ ปลูกใหม่ขยายใหม่เนาะค่ะเนาะ สำหรับหอมแบ่ง สำหรับการปลูกที่แบบว่าเราบ่ต้องตัดรากตัดหยังจั่งซี้ เราเอามาปลูกเลย เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับการที่เราปลูกใส่กระถางไว้เนาะค่ะเนาะ เราปลูก อันนั้นเราปลูกประมาณเดือนหนึ่งหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเพิ่นลงแปลงไว้แล้ว เราก็บ่ได้ปลูกหลาย ปลูกน้อยน้อยเนาะค่ะเนาะ สำหรับที่เพิ่นถามซื้อจั่งซี้น่ะ สำหรับที่เพิ่นถามซื้ออะ เราก็บ่ได้ มันบ่ทันได้หลายพอที่สิได้แบ่งขายเนาะค่ะเนาะ เราก็เลยบ่ทันได้ว่าขาย เราก็กำลังสิขยายพันธุ์อยู่นั่นนะค่ะ เราก็สิขยายพันธุ์ไปซะก่อน อันนี้จะเป็นหอมเลยเนาะค่ะเนาะ เราก็ปลูกแบบว่าปลูกพอได้กินน่ะนะค่ะ ปลูกพอได้กิน เราก็สิขยายพันธุ์ไปนำพร้อม เพิ่งจะขยายพันธุ์ลงแปลงก็นี่รอบที่สองนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเราปลูกในแปลงก็คือปลูกบ่หลายเนาะค่ะเนาะ ปลูกแบบน้อยๆ หนึ่งจั่งซี้นะ ค่ะ เราก็ตัดรากตัดใบเพิ่นออกจั่งซี้ล่ะ ก็พอเราตัดอันนี้แล้ว เราก็สิเอาไปลงดินเนาะค่ะเนาะ ลงดินที่เราเตรียมไว้แล้วน่ะ สำหรับหอมแบ่ง อันนี้จะเป็นหอมเลย บ้านเราก็เอิ้นผักบัวเลย หอมเลย พูดถึงว่าเราปลูกใส่กระถางนี่ก็ดีคือกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันก็เด็ดง่ายพร้อม กระถางนี่เราก็สิโยกย้ายง่ายเนาะค่ะเนาะ เวลาเราสิเอาไปตั้งไสจั่งซี้นะ เราก็สามารถที่จะยกไปตั้งได้เลย สำหรับการลงแปลงนี่ก็ มันก็อยู่ในแปลงเนาะค่ะเนาะ แต่พูดถึงว่าการลงแปลงนี่ พอมันอันนี้มา เราก็ต้องได้มาแบ่งจั่งซี้เนาะค่ะ อันนี้คืออันความรู้สึกของเจ้าของเด้ แต่ว่าการปลูกในกระถางนี่มันก็สิอยู่จั่งซั้นเด้ค่ะ แบบมันจะบ่แก่จั่งซี้นะ อันนี้คือความรู้สึกของเจ้าของ คิดว่ามันต้องแบบขยายใหม่จั่งซี้นะ ผักบัวเลย ค่ะ สำหรับอันวิธีการปลูกกะ การปลูกแปลงเนาะค่ะเนาะค่ะ เราก็สิมาเบิ่งวิธีการปลูกแปลงเนาะค่ะ บัดนี้ค่ะ โอ้ มันมืดแล้ว โอ้ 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 พอละ พอละ